ชื่อร้านอะไรนะขายแม่มันโหดขายแม่มันโลด อย่างเปลืองไงเนี่ย
กันกระแทกมั้งนี่ค่ะกันกระแทกให้ยัง
เฮ้ยไม่ดีเขาอาจจะบอกว่าแบบสินค้าใส่ซองหรือเปล่าที่เธอบอกไงใส่ซองมันจะราคาส่งถูกกว่า มีการตัด slow motion มาก slow life อะตัดแบบ พวกของเจ็บ เก็บกองเก็บกล่อง
ไม่แต่เอาเก็บของไว้จ้า
แชร์เดอร์ของ ป้าเพียนนี่คือกล้วยที่แบบอยู่ในไลน์นั้นใช่ไหมของนี่มาจากไลน์นะ โห ดู แพ้การตลาดการแม่ค้าไลน์แล้วก็กิน กินไปด้วยไลน์ไปด้วย นี่มันคือ ขนมจากร้านนี้เว้ยจากร้านชำอ่ะ <laughs> นี่มันขนมร้านชำเลยนะเว้ย
ใช่
ที่ปากซอยก็ขายอ่ะ ดูโอริโอจิ๋วดิ เฮ้ยนี่คือโอริโอจิ๋วโอริโอเซนเจนน่ะ เอ้ยแต่ก็น่ากินอยู่นะ นี่ไงมันคือการ ที่ซื้อไว้ดูกับละครอวสานของเธอไงเฮ้ยแต่อันนี้มันน่ากินมากเว้ย
ลองดิกินดู
ลองดิ เฮ้ยมันก็ มันก็แยกๆทำได้ดีนะแต่ ขายแม่โลดอะไรอย่างนี้แหละ นี่คือโอริโอมินิ มันก็คือโอริโอเซนเจนนะ อืม อืมเฮ้ย อร่อยเว้ย มันอร่อย
ขนมจีนนะเนี่ย
ขนมจีนอะไรอ๋อจีนอ๋อขนมจีนขนมจีนที่เป็นเส้นหรือว่า ขนมซันเจิ้น เฮ้ยอร่อยบาย ไปกินก่อนจ้า
เฮ้ย ในสาหร่ายแถมเทคทูด้วย มันเด็กน้อยมากเลย เออ คนสั่งมาก็กิน กินเพลิน แต่สาหร่ายยี่ห้ออะไรนะ โอชิโอชิ เออ ให้เยอะดีแผ่นใหญ่มาก แถมเทคทูเด็กน้อยมาด้วย นี่ครับ มันเป็นแบบนี้ ที่สั่งมาในกล่องโอชิโอชิ แผ่นแม่งใหญ่มาก แล้วก็ข้างในก็มีเยอะมาก ไปลองสั่งกันได้ครับ จากร้านอะไรนะ ขายแม่ ขายแม่โรด ขายแม่โรด
ไม่ได้อายขายแม่มัน
เออ นั่นแหละ ไม่อายขายแม่โรดบาย
ขายแม่มันโลด
เอา เอาชื่อเต็มๆนี้ชื่อเออว่าอะไรนะ
ไม่ได้อายขายแม่มันโลด
เออ บาย